มันมันมีตรงนี้อีกอันหนึ่งอ่ะ ไปกันยังไงวะ
ไปยังอะตรงนั้น
ไม่มีไม่เห็น
ไปเช็คมาแล้วเหรอ
ไม่มี
ไม่มีอย่างนั้นเหรอ ตรงตรงเนี้ยนะ โอ้ยเฮีย
ใช่
เนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นอะไรวะเพื่อน
ใครเป็นอะไร
ไอวีอะ
นิดนึงนิดนึง
ออกต้องคนดังแล้วมันแบบว่า
ออกช่องคนดัง
เออ เนี่ยนะมันมันจะมีตรงเนี้ย ตรงที่เราตีลมให้มันให้มันแบบมีมีฟังก์ชันอะวงกลมอะ
นี่ฟังก์ชันวงกลม
เก็บไปแล้วเมื่อกี้ไง
เนี่ยวะ จิโออยู่ไหนอยู่นี่เหรอ
กดเอกเลยบินไปเลยก็ได้นะถ้าใจกล้าพอ
เนี่ยรอดลงได้เลยมั้งเนี่ยเออ
เออ
Express Bar
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนไหมโดนไหมเอ้ยนี่ไง
ไม่โดนโอ้
แบบออกเสียงอย่างชัดเจน
Good night, girl. I'll see you tomorrow.
จะเรียกมันว่า
มานี่ด้วยตรงนี้มันตรงนี้มันดูได้เพื่อนตรงนี้ส่องได้
ไป ในน้ำตกเหรอ ตรงตรงบริเวณคุณจิมมี่ใช่ไหมฮะ
อ่า เนี่ยตามมาเลยตามมาเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จิมมี่ก็เฮียเลย
ไม่กูก็มาด้วยกันนี่แหละด่ากูไอ้เด็ก มาหีบก่อน
เอ้ยเดี๋ยวนะ ในแมปเนี่ย ไอตรง ชามเนี่ย
อือฮึ
เดี๋ยววะชาม
อยู่ล่างล่าง
เออตรงนี้มันจะเป็นมันจะเป็นอะไรม่วงๆด้วยเหรอ
ใช่ใช่
เพื่อให้รู้ว่ามันขัง
Official ไง Official
มาเอาหีบก่อน
Portal
มา
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
ไม่เอา
<laughs> ไม่เอาอ่ะ
ไม่มาเอาหีบก่อนว่า
ไม่เอาอ่ะ
เออไอ้นี่เหรอแท่นเหยียบนี่เหรอ
อ่ะฮะ จัดเลย
ใช่ใช่
แล้ว
ไม่มึงอ่ะไปแปะท่าหินไป
แล้วมึงไปสิมึงจะยืนทำไมวะ
เข้า อันนี้มันคือ quest เปิดอะไรวะ
珍しく丘に長くいるせいか
กุญแจ
少し。
ไปช่วยคน
ไม่มี เฉยๆใช่ไหมไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่าต้องทำอะไรเป็นพิเศษ
อือฮึ ก็ปกติเวลาเราเห็นคน คนโดนขังอยู่แล้วคนจะช่วยแหละอืม
ก็ก็ปล่อยเขาอยู่ในนั้นก็ได้ปะเขาอาจจะเขาอาจจะมีความสุขกับการอยู่ในนั้นอยู่แล้วหรือเปล่า
นี่นี่
เออเสลอวะ
ตรงนี้ใช่ quest ตามหาหนังสือให้น้องปะ หรือไม่ใช่วะ
น้องไหนวะ
พูดระเบิดอีกแล้ว
เออน้องไหนวะ
น้องเนยเหรอ
โอเคตรงนี้มีอะไรต้องเก็บเป็นพิเศษไหม
เก็บหน้ามึงก่อนเลยค่ะโทษโทษโทษ
ไอไอเรื่องอย่างนี้ จี โอ คิรัสอันสุดท้ายมันต้องแบบไปทำ quest ปะแบบตอน อนิมอคิรัสอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
มีมีมี
เอามีได้เหรอ
ขี่ออฟโย ขี่ออฟโยเลโยเล
อะไรวะ
อ๋อ
มึงไล่กระถามึงไล่กระถาแฮร์รี่พอตเตอร์เลยกูทำไม
กูอือ กูอืม ผีเสื้อไปทำอะไรวะ
เอ้าคาร์บเลซิน
ใช่ใช่ครับแล้วสี่คูณสองได้
ทรงลีมันขุดแร่ไวกว่าไม่มาช่วยหน่อยหรอวะฮะ
อยากให้ประชาชนเรียนรู้ไงเหมือนตอนทิ้งบ้านทิ้งเมืองอ่ะเออแล้วก็ให้สู้กันเอง
อ๋อ อ๋อเฮ้ยหรือจริงๆแล้วคนคนนั้นเขาไอ้นั่นหรือเปล่าวะ เขาเป็นแบบจงลีหรือเปล่า
มานี่ก่อน
อ๋อไอ้นั่นน่ะนะ
คนนั้นน่ะนะ
ไอ้ที่มัน
วิ่งอยู่ในถ้ำอยู่เลยเนี่ยบ้าไอ้ อ๋อนี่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 
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้ตายแล้วนี่ไง
กระท้อ
เดินไปไหน
อะไรวะ
เมื่อกี้
อะไรวะ อะไรวะ
เมื่อกี้ก็เดินอยู่ด้วยกันไม่ใช่แล้ววะ
ไอ้ผีหายเพื่อนผีหายผีหายจริง
ผีลงไปน้ำหรือเปล่าผีอยู่นี่เพื่อนผีอยู่นี่ แม่งเอ้ยเกาะน้ำตีไม่เข้างั้นกูเล่นธาตุลมก่อนเลยแล้วกันมา
ๆผีมันลงน้ำไปด้วยจริงจริงๆด้วยแบบเนี้ย
เอ้ย
แต่ละหนึ่งผีอีกผีอ่ะตัวตัวนี้อ่ะ
ใช่ใช่โอ้ยน้ำกูเอง
อยู่นี่ผีบินขึ้นไป ทำไม
มาแล้วกูเองนี่
อืม
กูยืนแทงเลยก็ได้มา ตีไปก็มีประโยชน์ยืนคุยกันดีกว่าว่าไงเพื่อน ชีวิตเป็นไงบ้างเป็นสลาม ชีวิตน่าเบื่อไหม ต้องเด้งตลอดเวลา
騎士団に。
<laughs> เดี๋ยว
โอ้โดเอ
what the fuck
นี่ก็เอาไปแล้ว
刀は技を
นี่ก็เอาไปแล้วโอ้โห
คาตานาโอวัสโอซาไซ
โอ้ยคาตานะอะไรเอ้ยวัดดีแล้ว
คาตานาโอเอ้ยโอ้โหให้จุดไฟพอดีเลยเป็นข้ออ้างที่ดีในการหยิบโยยมาเล่น
เฮ้ยหยิบย้อย
เวลาเอาโยยปีนหน้าผาบอกเลยว่าวิวดีมาก
คนอินาซึมะมันนักตีว่ะ
เอ้าเขาเล่นดอกไม้ไฟเยอะไงมันร้อน เดี๋ยวมันระบายไม่ดี
เอ้ยแน่จริงมึงแก้ผ้าเลยเดี๋ยวมันเป็นหนูไม่ใช่ ไอ้ที่ขึ้นขึ้นลงลงเมื่อไหร่จะโดนเนี่ยเออ
ลองไปลองไป
อุ้ยโอ้ย Jesus เอ้ย เอ้ยเห็นส่งไปในกลุ่มว่า
โอ้ย
Jesus เว้ย
เอ้ยจีซัด เนี่ยดูผ่านไลฟ์มึงนี่แหละมาให้คนดูก็เห็นกันทั่วหน้า
อะไรวะ ห้องห้องอวยคมเหรอ
ให้ห้องแรกห้องแรกเอ้ยอย่าเปิดห้องอวยคมในนี่
ไม่ ปกติคุยกันปกติคุยกันปกติ
นี่จีซัดอืม
เฮ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
นี่เดินมาชนกับจอห์นสันแล้ว
เฮียเรียกซะเป็นตายาเลยจอห์นสัน
คาตานะวาวาโซซาไซ อาคุมิวะ ทาคาราโอเดส
อยู่สักที
<laughs>
พูดเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย
หลอน
ไอ้ลิงกระโดดไม่ขึ้นเว้ย ทำไมมันต้องเกิดมาตัวสั้นด้วยเนี่ยใช่เรื่องไหม
แม่งแว้นไม่รอเลยดูดิ
ถึงบอกว่าเนี่ย
โอ้ยมึงจมตามตาย
ไม่ไหวแล้วครับพี
กำลังส่งหน่วย่กู้ภัยไปช่วย
เลี้ยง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 
โอ้ยเดี๋ยว เอ้า
เลี้ยงไปไปไปด้วยกันไปด้วยกันเออ
stamina เลี้ยง stamina
ไปเลย
เควเควเคว
ไปแล้ว
โอ้เลยแม่งทิ้งแม่งทิ้งหน่วยกู้ภัยไอ้
เอ้ยข้างบนนี้ยังสิงๆอยู่เอ้ยมีมีมีข้างบนนี้มี
วันนี้ยังสิงสิง
สิงสิงอยู่ แย่ ทำไมเราถึงได้ใช้ศัพท์ที่แบบอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่เรามันนะอย่าใช้คำว่าเรา
<laughs> กูคนเดียว
เป็นตัวละครเป็นเป็น monster ที่ไม่ชอบที่สุดแล้วมั้งในในเกมเนี้ย ลอง ลองจากสลาม ลองจากสลามอยู่ไหนวะ
ไม่ชอบสลามบินได้โอ้ยเย็ดเคทำได้ยังไง เย็ดเค
อย่ายุ่งกับกู บอกว่าอย่ายุ่งกับกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ฟังกันเลยไม่ฟังกันเลย โอ้ตรงนี้ก็มีไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวไปหมดเลย ไม่อยากมีเรื่องครับอยากอยู่อยากอยู่สงบสงบโอ้ยเสียง เดี๋ยว ไปยังไงวะ
อยากเปิดเพลงอ่ะ
เพลงอะไร
โอ้ยเจ โอ้ย
雪หัวเพียวเพียว
ตรงทางเดินนี้น่าจะเก็บแล้ว หรือเปล่าวะ
เอ้ยเอ้ยมั่นใจเปล่า
เดินทางเดินต่อ
แน่ใจเปล่าแน่ใจขนาดไหน
เดี๋ยวลองไปเช็คบนภูเขาให้ดู
ไม่เก็บให้ยี่สิบเปล่า
ไม่มีก็ไม่มีเออถ้ามีน่าน่าจะลอยงูๆให้เห็นเลยแหละ
อืม อืม
ไม่อั้นเลยเหรอวะ
มีมีคนเอาตัวธนูมาใช่ไหม
ไม่มีมึงไงมึงไงตัวธนู What the fuck แม่งเอ๋ยรุนกาดแม่งกันกายภาพ
อ่าตอนนี้มันตัวนี้มันจะ
แปะน้ำแข็ง ที่
นี่ลอย
ได้เลย อืม
ค้าง
ว่าไงวัยรุ่นหน้าตาดีทั้งนั้นเลย
ついてこれるかな？
โอ๊ย กูกำลังไฟเลยโอ้
อยู่ไหนวะ มันอยู่มุมไหนวะ หาไม่เจอ ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
เอ้ยแม่ง sniper กูกลับรับไม่ได้ มานี่เลยนะ ไม่โดนไม่โดน
กูเก็บผีก่อนเดี๋ยวกูไอ้นี่ก่อน
เอ้าบินโอ้โห
นี่ ไม่ร่วงเดี๋ยวดูไม่ร่วง อะจื๊บเรียบร้อยเนี่ยแสงส่องปุ้งอ้าว อ้าว fake news นี่ว่าจบแล้ว
ตึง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 
รอบนี้บอกเลยไม่ร่วงโปรแล้วเนี่ยเราเนี้ยโปรแล้วนี่เห็นเปล่าโอ้ ธรรมดา
แย่เฮ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย
โน
เฮ้ย what
もう逃げ道はないよ。
วะ
ไม่เห็นโดนใครเลย
เอ้ยโอ้โหไม่โดนเลยโคตรแม่น
กระบาด เฮ้ย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยยิงยิงให้โดนยิงให้โดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
What more can a poor boy do? Working for the likes of me and you. What more can a poor boy say? But I could use your help in any way. We've all had fun, you must agree. Even though interactively. But now we feel that Brick should be the king of limbo. I do up, I do do up.